นกน้อยคอยบินมาเดียวดาย คิดคิดไม่คลายกังวลให้มนหรือไทยมอง ขาดมวลมิตรเพื่อคนสนิทคู่เคียงคองหลงไหลไม่ปองคนปราณี ร้องแค่นี้ละกันนะคะก็แอมนะคะก็เป็นคนหนึ่งนะคะที่ชื่นชอบในเพลงพระราชนิพนธ์นะคะในมีความมีอัจฉริยภาพของในหลวงรัชกาลที่ 9 พ่อหลวงนะก็ ศึกษาแล้วก็อ่านประวัติของพ่อหลวงแล้วก็หัดร้องเพลงพระราชนิพนธ์หลายเพลงเลยนะคะแล้วก็ได้นำเพลงพระราชนิพนธ์นะคะไปสอนเด็กๆที่โรงเรียนธรรมคุณที่บ้านเก่า ด้วยนะคะเป็นกลุ่มเด็กยากจนเพราะว่า อยากจะเอา เพลงพระราชนิพนธ์ที่ความหมายดีๆนะคะไป ฝัง ปลูกฝังลงจิตใต้สำนึกให้เด็กๆ รักที่จะเป็นคนดีขยันมุ่งมั่นอดทนแล้วก็ เป็นคนดีแล้วก็รักชาติบ้านเมืองนะคะเราต้องมีความรักชาติบ้านเมืองถามว่าวันนี้ทำไมต้องรักชาติบ้านเมือง บ้านเมืองให้อะไรกับเราและที่หลายๆคนชอบด่าชอบว่าอันนี้มันเป็นเรื่องของบุคคล อันนี้เป็นการปลูกฝังถ้าเราเรียนรู้นะคะตามหลักการธรรมะหรือว่าหลักของการที่จะกตัญญูนะเราต้องรู้จักขอบคุณสิ่งเล็กๆน้อยๆทุกๆวันก็จะช่วยปรับสภาวะอารมณ์ปรับ จิตใต้สำนึกของเราอะค่ะด้วยคำที่ดีๆนะคะแล้วก็ขอบคุณไปแล้วก็เรื่องของมันเป็นการฝึกความกตัญญูอะแล้วก็ความรู้สึกขอบคุณแล้วก็กตัญญูรู้คุณเนี่ยค่ะมันจะทำให้เราส่งให้ energy ของเราอะมันเป็นแดนบวกที่ดีแล้วก็มีพลังที่จะ ทำ drive ชีวิตแล้วก็ทำไปสู่จุดมุ่งหมายอะได้ดีนะคะกตัญขอบคุณจากสิ่งเล็กๆน้อยๆก่อนแล้วก็ใหญ่ขึ้นเนาะกตัญญูรักตัวเองนะคะแล้วก็ กตัญญูกับผู้มีพระคุณของเราถ้าใครที่ยังมีคุณพ่อคุณแม่อยู่นะวันนี้นะแอมเป็นคนหนึ่งค่ะที่ ก่อนที่ แอมจะเจอวิกฤตของชีวิต จริงๆมันก็มีวิกฤตหลายครั้งแต่ครั้งนั้นถือว่าเป็นครั้งที่ใหญ่แล้วก็ผลักให้เป็นซึมเศร้าขั้นรุนแรงเมื่อ13 ปีที่แล้วนะคะ ก็ ความเสียใจตรงนั้นและแอมโชคดีนะแอมยังมีโอกาสได้ ไปต่อแล้วก็ยังได้มีโอกาสได้ทดแทนบุญคุณกับเนื้อกับตัวแล้วก็แทนคุณพ่อแม่ณวันนั้นน่ะก่อนที่แอมจะเป็นซึมเศร้านะก่อนที่จะเอาจริงเอาจัง เปลี่ยนแปลงกับชีวิตในวันที่มันเกือบจะสายไปแล้วนะคะ ก็ แอมทำ ไม่เคยสนใจคือถ้าแม่บอกขวาแอมไปซ้ายแอมจะไม่เชื่อพ่อไม่เชื่อพ่อไม่เชื่อแม่เลยแต่ว่าโอเคทำอะไรอะเรานึกถึงเราจะเป็นคนที่แบบดื้อแบบนั้นไงเพราะว่าด้วยความที่แบบ เรา เราได้ไปซัมเมอร์ที่อังกฤษเราได้อยู่กลุ่ม เพื่อนสังคมที่แบบเป็นเด็กกรุงเทพอะไรอย่างเงี้ยค่ะและอยู่ได้เจอครูบาอาจารย์ที่เขามีการศึกษาแต่ว่าพ่อแม่เราอะจบป.4 เนาะแล้วก็พ่อแม่เราก็ไม่ได้อ่านหนังสือไม่ได้เรียนรู้แล้วเราก็ได้แบบอ่านหนังสือพ่อรวยสอนลูกมาเราก็ยิ่งแบบ หาความรู้แล้วก็หาคนที่เชื่อที่แบบที่ไม่ใช่พ่อแม่อะแอมก็จะเป็นแนวนั้นฉีกไปเลยแต่คือถามว่าในใจอะมันมีสถิตมันมีความรักมันมีความโหยหาอยู่แต่มันณวันนั้นมันยังไม่รู้ว่าควรจะต้องคิดยังไงควรจะต้องทำยังไง กับ ในความสัมพันธ์ที่แบบตรงนั้นกับพ่อแม่เพราะว่าวันนั้นนะคะวันที่เราหันกลับมาเจ็บ มาจากคนข้างนอกเมื่อก่อนนะแอมทำทุกอย่างที่แอมชอบ แอมชอบอะไรแอมทำหมด จนรู้ว่าการทำสิ่งที่ชอบ มันไม่ได้ให้ชีวิตที่ใช่ผลลัพธ์มันไม่ได้ใช่ แล้วพอมันเจ็บปีกหักจากคนข้างนอกมานะคะสาหัสจริงๆนะคะตอนนั้นคือเจ็บแบบ เจ็บทั้งหัวใจข้างหลังนี่แบบพรุนไปหมดโดนแทงโดนแบบสารพัดนะคะ แล้ววันที่มันเจ็บกลับมามันไม่เหลือใครแม้แต่คนเดียวเหลือแค่เพียงพ่อแม่พี่แค่นั้นซึ่งนั้น3คนนี้จะสำคัญกับชีวิตมากที่สุด แล้ววันที่แบบ รู้นะคนที่ป่วยเป็นซึมเศร้าหรือไบโพล่าหรือเป็นอะไรแบบเนี้ยแล้วเขาจะต้องมีจุดหนึ่งอะค่ะจุดที่มันฉุกคิดได้อะ อย่างแอมหรือว่าแอมอ่านประวัติของคนที่ประสบความสำเร็จที่เคยเป็นโรคซึมเศร้าและไบโพล่ามาก่อนจำนวนมากเนี่ยนะคะไม่ว่าจะเป็น J.K. Rowling ค่ะ ผู้พันเซนเดอร์ KFC ค่ะ Britney Spears ค่ะนักร้องนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จอีกมากมายนะคะ ที่เขา จะมีจุดที่แบบจะฆ่าตัวตายละมันดิ่งหนักๆมันเป็นโรคพวกนี้มันทรมานจริงๆค่ะเพราะมันเป็นอยู่ ในสมองแล้วก็อยู่ในความคิดแล้วมันก็ดึงดิ่งความคิดมันก็ทำให้ดึงดิ่งในห้วงอารมณ์ความรู้สึกจิตใจไปหมดนะคะ มันจะมีจุดที่ฉุกคิดจริงอย่างแอมอะแอมจะฉุกคิดว่าแอมยังไม่ได้ทำความดีให้กับครอบครัวเลยยังไม่ได้ทำความฝัน อะไรให้กับ ตัวเองเลยอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าตอนนั้นเอาแต่ บันเทิงไร้สาระยังทำอะไรไม่สำเร็จเลยที่จะแบบจะทำฝันให้ตัวเองสำเร็จแล้วก็ไม่ได้ทำความดีให้ครอบครัวคือเลยขอโอกาสที่จะไปต่อ แอมมีจุดเนี้ยค่ะมันทำให้แอมอะ ลุกขึ้นมาดูแลหาความรู้ดูแลตัวเองดิ้นรนที่จะหายที่จะไปต่อแล้วก็สามารถทำความดีให้กับครอบครัวได้สำเร็จ นะคะปลดหนี้ปลดสินมีบ้านให้กับ บ้านอยู่สบายให้พ่อแม่อยู่มัน drive มาด้วยสิ่งนั้นจริงๆและยอมตัด ทุกอย่างนะวันหนึ่งที่มันเรียนรู้ถึงจุดหนึ่งว่ามันจะต้อง ตัด toxic ออกจากชีวิตเราอะ ที่ฉุดรั้งเราให้เราคอยให้เราไม่คอยให้เราไม่สบายใจคอยให้เรากังวลใจคอยให้เรา เสียความมั่นใจ ทำให้เราแบบเป๋ ขัดแข้งขัดขาเราทุกๆสิ่งทุกๆอย่างนะคะกลุ่มคน toxic ก็คือ toxic ค่ะ เขาจะเป็นกลุ่มคนที่มี fixed mindset สูงนะคะก็ณวันนั้นที่แบบ กลัวเพราะว่าตอนนั้นแอมกลัวจะไม่ทันมากๆแอมเคยเสียคุณลุงไป นะคะแล้วก็แอมไม่ได้เคยทำความดีให้กับคุณลุงเลยคุณลุงนี่ก็คือให้มรดก แอมกับพี่ชายด้วย แต่ไม่เคยทำความดีให้ลุงเลยอ่ะอันนั้นจำได้เลยวันงานศพลุงแล้วเขาบอกว่า เราไม่เคยคิดว่าลุงอ่ะจะรักเราไงเมื่อก่อนคือไม่เชื่อว่าใครจะรักเราหรอกเมื่อก่อนนะ แล้วก็ ร้องไห้จะเป็นสายเลือดอะนะเคยแบบ เคยทำคลิปเล่าไปแล้วเนาะและแอมก็เลยกลัวว่าจะต้องเสียพ่อกับแม่ไป โดยที่ยังไม่ทันได้ทำอะไรอีก ก็เลยแบบเร่ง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 จำไม่ได้หรอกว่าอะไรไปบ้างแต่รู้แต่ว่า แรก ถึงวันที่แบบจะลุกขึ้นมาจากซึมเศร้าอะ แอมวางทุกอย่าง ที่แอมชอบ แต่ไม่ได้ให้ผลที่ใช่ วางไมค์วางการร้องเพลงอะค่ะมาเรียนรู้สิ่งที่จะทำให้ตัวเองหายและไปต่อได้เครื่องมือไหนงานไหนจะทำอะไรสู้ drive เอาทุกทางเอาทุกอย่าง นะคะ ทางนั้นไม่ได้เอาทางนี้ก็เปลี่ยนแล้วก็กลายเป็นแบบ สู้มาคือคนที่บ้านก็ไม่ได้มีความรู้ไม่ได้มีความเข้าใจ ทั้งในของธุรกิจแล้วก็ของตัวโรคเอง แอมสู้มาด้วย หนังสือและสื่อจริงๆนะคะ ที่บ้านไม่ได้บอกว่าเขาไม่รัก แต่เพียงแค่เขาอะไม่รู้แล้วก็ไม่เข้าใจ เราก็ให้อภัย แล้วก็เข้าใจเขา ส่วนตัวเราเราต้องช่วยตัวเองค่ะเราต้องหากำลังใจกับตัวเองเราต้องหา วิธีการที่จะให้ตัวเองได้ไปต่อ วันนั้นก็ฟาดฟันทุกอย่างที่จะเอาให้ได้ทันเวลาแล้วมันก็ได้แล้วมันก็ทันเวลาแล้วมันก็สำเร็จได้ดังปาฏิหาริย์เรารู้แอมรู้ว่าแอมอะ คิด และทำอะไรอยู่ แล้วก็ทำเพื่อใครมันชัด เราก็ไม่สนใจพอถึงเวลานั้นแอมเข้าใจเลยอะไอการ extreme focus อะในการที่จะเอาให้ได้ตามเป้าหมาย ที่เราเชื่อมั่นอะว่ามันดี วันนั้นไม่ได้มีความสุขในการ drive แต่จะเอาให้ได้ ให้ทัน มันเป็น feeling แบบนั้นแล้วก็ผิดพลาดล้มเหลวเยอะมากแล้วก็เปลี่ยนงานบ่อยมากจนแบบโดนทุกคน มองว่าไม่ดีนะคะ แต่สุดท้ายอะมันก็คือ ได้ผลลัพธ์ออกมาแบบนี้แต่วันนี้มันก็คือเปลี่ยนไปแล้วนะมันไม่ได้แบบเร่งเราที่จะแบบไปไฟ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 แบบนั้นอยู่แล้วมันทันเวลาแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ทีนี้ก็จะเป็นการ ทำแบบมีความสุข ตลอดเส้นทางแล้วก็รักอบกอดตัวเองมากยิ่งขึ้นเพราะเมื่อก่อนก็คือ ไม่สนใจตัวเองเลยอะทำเพื่อแบบ ครอบครัวจริงๆอันนั้นเป้าประสงค์ของเราแต่ว่าเราอะพยายามฮีลลิ่งตัวเองแล้วก็รักษาตัวเองเพื่อที่จะสามารถทำเป้าหมายที่จะทำความดีกับครอบครัวได้แต่โอเคอันนั้นมันทำมาถึง step หนึ่งละมันก็แบบ เราก็จะไประดับต่อไปอะไรเงี้ยค่ะก็จะดูแลตัวเองให้ดีขึ้นจะตั้งใจสวยไงเดี๋ยวไปอาบน้ำมาสหน้านะคะแล้วก็เดี๋ยววางแผนหากินอะไรดี